เจฟเข้ามาเร็วๆดิ
ถ่ายวิดีโอเหรอ
อืม
ถ่ายทำไมอ่ะ
อยากเห็นคนอ้วนเข้ามา ปีนนี่
ปีนไม่ได้
เนี่ยเหยียบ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 ตรงนี้ก่อน เออเหยียบ
ปีนไปปีนมาเพชรมาเหอะ
เข้ามาเพชรมาพอดี มาเป็น
ปีน ปีนแล้วก็ลง
ขึ้นมา อ๋อเหยียบไปขั้นหนึ่ง
อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะครับผมแค่นี้นะ
อะไรของมึงวะ ไปไหน
ไปบ้าน บ้านข้าง
เดี๋ยวปีนเข้ามา
อืมเรื่องนี้ที่มัน
มองมองมามองมา
ปีนให้ดูหน่อยดิ
กูปีนแล้ว มันก็จะเข้ามาได้ยังไงอะ
เอาปีนใหม่ได้ไหม
เร็ว เร็วเข้ามาเร็ว
ถ้าจะปีนไปแล้วจะ
ไม่ตายหรอก
อ๋อ บ้านตัวเองยังเข้าไม่ได้เลย
เป็นโจรไม่ได้เนี่ย
ก็ไม่ได้อยากจะวน จะไปโชว์ยิมนาสติก
เฮ้ย เข้าเลยเร็ว
ปีนไม่ได้
เหยียบเออปีนขึ้นมาเลย
ปีนไม่ได้
เป็นรถบุ๊กอยู่ข้างในแล้ว
เอ้ยเหี้ย ตกไปก็ป่วย
มามามาเดี๋ยวเหยียบฮะ
ของอะ กินของโคตรต่ำช้าเลย
เมื่อกี้กินแยมโรไป
พยายามโลนเดียว ขี้จะแตกแล้ว มันจะตู้มไหมเนี่ย ตู้ม
ต้มไหนเข้ามาเร็ว กูอยู่เป็นเพื่อนมึงนานเกินไปแล้วนี่มันหกโมงแล้วนะ
หกโมงแล้วเหรอ
อืม นี่บ้านมึงนะกูมาส่งมึงนะเนี่ย เร็วเข้ามาเร็ว <laughs>